มาราธอนเนี่ยวิธีการซ้อมจะคล้ายๆกันแค่เราตัด interval ออก
อ๋อไม่มี interval เลย
ตัดออกเลยครับ
มีแต่ fartlek
ใช่ ช่วงที่เป็นแบบ serious pace นะ specific pace อะ
อ่ะเราไม่พูดเรื่อง base แล้วกันเราไม่พูดเรื่อง
อ่า
speed เรื่อง base เรื่องเราพูดเรื่องแบบ race specific ช่วงสี่เดือน
อืม สี่เดือน ผมตัด interval ออกเลย
มี tempo ไหม
tempo ไม่มีครับ มีแต่ fartlek อย่างเดียวกับวิ่ง base คือมองว่าเราจะใช้อะไรเราต้องซ้อมมันนั้นเป็นหลักพี่ เออแต่สิ่งที่ผมจะเติมเข้าไปในในมาราธอนนะเราต้อง
อ๋อ
train กล้ามเนื้อเพิ่มครับ
อ๋อเพราะมัน
อย่างเล่นเล่น strength เล่น mobility เล่นพวกนี้เสริมเข้าไปครับ
อ่ะ ในหนึ่งสัปดาห์
ก็วันจันทร์เหมือนเดิมครับ fartlek เอ่อ fartlek ซึ่ง fartlek เนี่ยเราจะวิ่งยาวขึ้นครับ
อืม
เราจะ warm up สอง เค แล้วก็ตรงกลางที่เป็น fartlek จริงๆ สิบสอง เค ครับ
อืม
นะครับ pace ที่ใช้วิ่งช่วงที่วิ่งเร็ววิ่งประมาณ pace หกถ้วน
อืม
แล้วก็ pace ช้านี่อยู่ประมาณหกครึ่ง
อืม
หกครึ่งถึงหกสี่ห้าประมาณเนี้ย
อืม
range อยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ปิดด้วย
โอเค
cool down
อืม
ซึ่ง overall ทั้งวันของวันจันทร์เนี่ยมันจะอยู่ประมาณสองสี่สิบหกโล
อืม
สิบหกโล
โอเค
วันอังคารก็จะเป็น easy ครับ
โอเค
easy ก็ประมาณหกครึ่งถึงเจ็ดอ่าประมาณแปดโลถึงสิบโล
อือฮึ
อืมวันพุธจะวิ่ง base pure ๆเลยครับ
อืม
จะวิ่งประมาณ pace หกครึ่ง
อืม
สิบสองถึงสิบห้าโล
อืม
อืมพฤหัสกลับมา easy เหมือนวันวันเหมือนวันอังคารครับ
อืม
ประมาณ pace หกครึ่งถึงเจ็ด
อืม
อ่าแปดถึงสิบโลเหมือนกัน
โอเค
ศุกร์พัก
อ่า
อ่าเสาร์วิ่งครับ วิ่งวิ่งสั้นหน่อยประมาณ แปด เค
อือฮึ
อ่า แปด เค อยู่ประมาณ pace เจ็ด
อืม
อืมแล้วก็อาทิตย์วิ่งยาวครับ
ยาวนี่ยังไงอะ
ยาวประมาณเริ่มต้นแล้วกัน เริ่มต้นจากคนที่เป็นเป็น base ซ้อมมาราธอนเนาะประมาณ ยี่สิบ โลก่อน
ยี่สิบโลมันต้องเป็นพื้นฐานอยู่แล้ว
อ่า ยี่สิบ โลพื้นฐานเนี่ยช่วงแรกๆเราวิ่งประมาณนี้ก่อนครับยี่สิบ
อืม
โล pace ประมาณหกครึ่งเหมือนกัน
หกครึ่ง โอเค
อืม ทีเนี้ยสิ่งที่เวลาที่เราอยากจะรู้ว่าเราเพิ่มระยะได้ไหมเนี่ย ต้องดูว่าไอ้วันวันอาทิตย์เนี่ย ยี่สิบ โลที่เราวิ่งเราใช้เวลาเท่าไหร่
อ่า
คือ maximum ของการวิ่ง long run ไม่ควรเกินสามชั่วโมง
อ่า
อืม ฉะนั้นถ้าวันหนึ่งวิ่งได้เร็วขึ้น ระยะค่อยๆเพิ่มขึ้นไป
โอเค
อืม
ก็เอาความเร็วเป็นหลักเป็นเพสเป็นหลัก
เอาความเร็วเป็นหลัก
ให้นิ่งไว้
ความเร็วเป็นหลักใช่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปห่วงเรื่องระยะที่เพิ่ม
ถูกต้อง ถูกต้อง ไม่จำเป็นนะว่าจะต้องวิ่งแบบ long run สามสิบ โลกี่ครั้ง สามสิบห้า โลกี่ครั้ง แต่เวลาเนี่ยที่ใช้งานเนี่ย duration ในการใช้งานเนี่ยไม่ควรเกินสามชั่วโมง
ก็ไม่ควรเกินสามชั่วโมง
ใช่
ทีนี้ pace แข่งก็คือห้าสี่ศูนย์
ประมาณ ห้าสี่ศูนย์ ครับ
มันมีอะไรเกาะตรงนั้นให้เรา get ว่าเฮ้ยมั่นใจได้แล้วว่ามันมีช่วงมีตรงไหนที่เรา
คือช่วงแรกอะพี่วิ่งไม่ได้หรอก ห้าสี่ศูนย์นะ ถูกไหม
อืม อืม
เอออันนี้คือที่ที่พูดนี่คือเป็นช่วงเดือนแรกๆในการซ้อม
อ่า
แต่ในอนาคตเดือนที่สองเดือนที่สามอ่ะพี่จะปรับ pace ในช่วงของ fartlek ได้แหละ
อ๋อ ไปใกล้กับเวลา
ไปใกล้ขึ้น ไปใกล้ขึ้น
เราจะไม่วิ่งเร็วกว่า M pace ถูกไหม
เราวิ่งช่วงที่มันเป็นช่วงที่เป็น
มาราธอน pace
fartlek วันที่เป็น fartlek เราจะไปแตะ M pace ได้ครับ
อ่า
จะไปแตะ M pace ได้ ส่วนวันอื่นๆมันจะไม่มี speed work เลยพี่เห็นไหมมันจะไม่มีเลย
อืม
อืม
แปลว่าตลอดการซ้อมนี่จะไม่มีเร็วกว่ามาราธอน pace เลย
ไม่มีเร็วกว่าเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
โอ
ไม่มีเลย
้
มีแค่อ่ะถ้ามองง่ายๆคือช่วงอาจจะเป็นสามสัปดาห์สุดท้ายแล้วกัน
อ่า
อ่าสามสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่จะไปก่อนไปแข่งอ่ะ
ที่แบบ taper
เราอาจจะเอาใช่ช่วงใกล้ๆ taper แล้วอะใกล้ๆ taper แล้วเราอาจจะ
อืม
เอา marathon pace ไปวิ่งในวัน long run ได้ เพื่อสร้างความมั่นใจแต่ไม่ใช่ตลอด
อ๋อ
สามสิบ โลหรืออะไรอย่างนั้นนะ
อ่าอ่า
อาจจะเป็นแค่หนึ่ง part เราวิ่ง สามสิบ โล สิบ โลแรกเราวิ่งช้า
อืม
สิบ โลที่สองเราวิ่ง marathon pace สิบโลสิบโลสุดท้ายกลับมาวิ่งช้าเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อสร้างความมั่นใจ
อืม อ๋อ ปกติปกติพี่พี่เคยดูตารางคนนู้นคนนั้นมีหลายคนนะก็จะมีแบบว่า
ประมาณนั้น ครับ
interval ที่จะเร็วกว่า marathon pace
ครับ
อ่าก็จะเอาพวกอ่า half marathon มาวิ่งอ่านู่นนี่แต่อันนี้ก็เป็นสูตรที่เราใช้
อ่าอ่า ใช่ใช่
ที่ที่เราจะใช้ในเบอร์ลินนี้ด้วยก็คือ
ถูกต้องครับ
ไม่มีเร็วกว่า
ไม่มีเร็วกว่า marathon pace เลยใช่ครับ
marathon pace เลย โหนี่ชอบอ่ะ
ใช่
<laughs> ไม่ทรมาน
ใช่ผมว่าคือคือเมื่อผมก็เคยซ้อมมาหลายวิธีเนาะ
เออ
ก่อนก่อนมาใช้แบบเนี้ย
เออ
ซึ่งพอเราเราเอา speed มาเล่นเยอะขึ้นอ่ะความเสี่ยงที่จะบาดเจ็บมันก็มากขึ้นเหมือนกันนะครับ
อืม
อืมก็เลยคิดว่าหลังๆที่ใช้แบบนี้มามันเก็บสดไปแข่งอ่ะมันแบบ happy กว่า
อ๋อ อ๋อโอเคเฮ้ยชอบเดี๋ยวเดี๋ยวจะขออนุญาตลอกตาราง
อืม อืม โอ้ยยินดีครับ
แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวเอาไปแบ่งปันให้ให้ใครที่แบบว่าอยากลองจริงๆมันก็ปรับให้เข้ากับแต่ละคนนะเนาะ
ยินดี ได้ ถูกต้องครับถูกต้อง
บางคนก็อาจจะถูกจริตกับการซ้อมซ้อมเร็วซ้อมช้าซ้อมยาวซ้อมไกล
ใช่ใช่บางคนหงุดหงิดไงซ้อมช้ามากๆก็เบื่อไม่อยากวิ่งอีกผมว่าหลักๆแล้วคือเราพยายามดีไซน์ตารางให้มันมันไม่หนักเกินไปอะแล้วก็เราเราอยากจะออกมาวิ่งกับมันอะมันก็โอเคแล้ว
เออ เออ อ่า อืม แต่พี่ว่าอันเนี้ยไม่ถือว่าเบาหรอกก็ถือว่าเข้มข้น
อืม
แน่นๆครีมครีมครีม
<laughs>
ไปลองดูแล้วจะรู้
ระยะมันแอบเยอะ
อ่าแอบเยอะแอบเยอะนะโอเควันนี้ขอบคุณแบงค์มากมาเจาะเดี๋ยวเราเชียร์แบงค์นะครับแล้วใครสนใจหาฝากร้านหน่อยฝากร้าน
ระยะมันแอบเยอะ ฝากร้านนะครับใครสนใจก็ทักไปที่เพจได้ครับ Kids Go Tai
อืม
K I D S เป็นวรรค G O เป็นวรรค T R I
อ่า
แต่ ไอ จีมีเหมือนกันครับ
น้องซีสบายดีนะ <laughs> โอเคโอเค
<laughs> สบายดีสบายดี
ซีซีเขาช่วยสอนใช่ไหม
ใช่ครับซีเป็นคนช่วยสอนนะครับ
อ๋อ
ซีเขาจะแน่นเรื่องแบบ basic พื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ดิวเดลอะไรเงี้ย
ดิวเดลใช่
อ๋อสวยนะดิวสวยดิว
หมายถึงดิวสวย
ดิวสวยดิวสวย <laughs> โอเคโอเค
<laughs>
คิดโกไต
ฝากด้วยครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ